ไข้หวัดใหญ่ในเด็กไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่ควรมองข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเดินหน้าสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกน้อยด้วยวัคซีนไข้หวัดใหญ่แบบพ่นจมูกที่กำลังเป็นทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจและสะดวกสบายมากขึ้น แต่เรื่องนี้ก็มีความเห็นที่หลากหลายและน่าคิดตามไม่น้อย แพทย์หญิงชนิศา อินณชิตผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาและแพทย์ที่ปรึกษาด้านการบริหารทรัพยากรทางการแพทย์ได้เปิดเผยว่าไข้หวัดใหญ่ยังคงเป็นโรคติดต่อที่สร้างความกังวลใจให้กับครอบครัวไทยทุกปีโรงพยาบาลจึงได้จัดงานไข้หวัดใหญ่ป้องกันง่ายไม่งอแงเพื่อเป็นเวทีให้ความรู้แบบครบวงจรเกี่ยวกับการป้องกันไข้หวัดใหญ่ทั้งในเรื่องสุขอนามัยและนวัตกรรมวัคซีนพร้อมกิจกรรมสนุกสนานสำหรับครอบครัว ในงานนี้แพทย์หญิงกาญชนกสารบัญกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อของโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาได้ร่วมกับนิวเคลียร์หรรษาคุณแม่คนดังและน้องไทก้ามาร่วมแบ่งปันประสบการณ์จริงพร้อมเคล็ดลับการดูแลสุขภาพลูกน้อยให้แข็งแรงและห่างไกลจากไข้หวัดใหญ่ ข้อมูลล่าสุดจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขชี้ให้เห็นว่าในปีนี้อัตราการป่วยด้วยไข้หวัดใหญ่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กวัยเรียนและวัยอนุบาลซึ่งถือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่สะสมถึง ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด รายคิดเป็นอัตราป่วย แปดร้อยสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ ต่อประชากรแสนคนมีผู้เสียชีวิต ห้าสิบเก้า รายและคาดการณ์ว่าจนถึงสิ้นปีจะมีผู้ป่วยสูงถึงกว่า เก้าแสน รายเลยทีเดียว ในยุคที่โรคติดเชื้ออย่างไข้หวัดใหญ่ยังคงคุกคามสุขภาพเด็กไทยและเสี่ยงต่อการเกิดอาการรุนแรงหรือภาวะแทรกซ้อนเช่นปอดบวมหรือไข้สมองอักเสบโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาจึงขอเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนในการปกป้องลูกน้อยด้วยการจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้หวัดใหญ่ พร้อมนำเสนอทางเลือกใหม่ในการป้องกันด้วยวัคซีนไข้หวัดใหญ่แบบพ่นจมูกรวมถึงแนะนำวิธีดูแลสุขอนามัยที่เหมาะสม เพื่อให้ทุกครอบครัวมั่นใจว่าลูกน้อยจะได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่แพทย์หญิงชนิสากล่าว แพทย์หญิงกาญชนกสารบัญเสริมว่าไข้หวัดใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับเด็กเพราะหากเกิดในช่วงที่ร่างกายยังไม่แข็งแรงหรือพักผ่อนไม่เพียงพออาการเริ่มต้นที่ดูเหมือนไม่รุนแรงเช่นไอหรือมีไข้อาจลุกลามจนเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงเช่นหูชั้นกลางอักเสบไซนัสอักเสบปอดอักเสบหรือแม้แต่ไข้สมองอักเสบซึ่งเป็นภัยที่ครอบครัวไม่อยากให้เกิดกับลูกน้อยเลย จุดที่น่ากังวลอีกประการคือไวรัสไข้หวัดใหญ่มักเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์อยู่เสมอทำให้ร่างกายไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ทันกับสายพันธุ์ใหม่ๆการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นประจำจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเสริมเกราะป้องกันให้กับเด็กๆล่าสุดสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทยและสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยได้ปรับปรุงคำแนะนำเกี่ยวกับวัคซีนให้ทันสมัยและครอบคลุมมากขึ้น โดยมีทางเลือกหลักสองแบบได้แก่ วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ชนิดฉีดซึ่งใช้กันมาอย่างต่อเนื่องและสามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุ หก เดือนขึ้นไป วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ชนิดพ่นจมูกซึ่งเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ไม่ชอบเข็มโดยวัคซีนชนิดนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุ สองถึงสี่สิบเก้า ปีจุดเด่นคือไม่เจ็บตัวและสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ตั้งแต่บริเวณจมูกซึ่งเป็นทางเข้าสำคัญของเชื้อไวรัส คุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกวัคซีนที่เหมาะสมกับลูกได้ตามความสะดวกและความต้องการเพราะการสร้างสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการป้องกันตั้งแต่วันนี้และควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับคำแนะนำที่เหมาะสม นิวเคลียร์หันษาคุณแม่ของน้องไทก้าเล่าถึงประสบการณ์ว่าทุกครั้งที่น้องไทก้าป่วยแม่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดทั้งให้นอนพักให้อาหารเช็ดตัววัดไข้และเตรียมยาแต่สิ่งที่ทำให้แม่หนักใจคือการที่ไทก้าต้องหยุดเรียนพลาดกิจกรรมและโอกาสสนุกกับเพื่อนๆซึ่งแม่รู้สึกสงสารลูกมากและอยากให้เขาหายป่วยเร็วๆโดยไม่ต้องเจ็บปวดหรือเครียดจากการรักษา เมื่อได้รู้จักวัคซีนไข้หวัดใหญ่แบบพ่นจมูกแม่รู้สึกว่านี่เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเด็กอย่างไทก้าเพราะไม่ต้องเจ็บตัวเด็กๆมักกลัวและร้องไห้งอแงเวลาฉีดวัคซีนแต่การพ่นจมูกเป็นวิธีที่ง่ายสบายและเด็กคุ้นเคยกับการดูแลช่องจมูกอยู่แล้วลูกจึงไม่ต่อต้านแม่เองก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาก เวลาที่เด็กคนหนึ่งในบ้านป่วยคนอื่นก็มีโอกาสติดตามกันไปเรื่อยๆโดยเฉพาะครอบครัวที่มีลูกหลายคนการดูแลให้เด็กคนหนึ่งหายอีกคนก็ป่วยต่อเนื่อง ทำให้ทั้งบ้านเหนื่อยซ้ำๆรวมถึงพ่อแม่ที่ต้องดูแลทุกคน ถ้าสามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีน ก็อยากให้ลูกๆได้รับวัคซีนทุกปี นิวเคลียร์กล่าว สุดท้ายนี้โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาขอเชิญชวนครอบครัวไทยทุกครอบครัวร่วมมือกันป้องกันไข้หวัดใหญ่ด้วยการรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีละครั้งเพื่อสุขภาพที่ดีและความแข็งแรงของเด็กๆและทุกคนในครอบครัว แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่แบบพ่นจมูกคุณคิดว่ามันเป็นทางเลือกที่เหมาะสมและปลอดภัยสำหรับลูกน้อยหรือไม่ หรือยังมีข้อกังวลอะไรที่อยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์บ้าง